ผมขอบ่นตรงนี้นิดนึงนะ คือผมเคยเจอเกมใน rank GM นี่แหละ ก็คือผมเล่นแทงใช่ไหมครับปกติ แล้ว support ในทีมผมมันมีอยู่ตาหนึ่งบ่นว่าแทงจะเดินหน้าไปถึงไหน จะไปปิดบ้านเขาเลยไหม ทั้งทั้งที่จุดที่ผมยืนนะ มันคือ choke หน้า point อะครับ แล้วค่อยๆถอยมาเรื่อยๆ เวลาที่ศัตรูเขาเดินเข้ามาเนาะ แล้วตอนนั้นอะเวลาผมจะเดินขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะหันหลังมาดูทีมตลอด แล้วก็กด tab ดูเนาะ ทีมเราทุกคนเนี่ยมีคนครบครับ ไม่มีใครตุยเลยทุกคนก็ยืนอยู่แถว point กำลังจะเดินตามผมมาอะไรแบบเนี้ย แล้วฝั่งเขาอะก็ตุยกันหมดแล้ว ก็คือแบบเหมือนเราเพิ่งชนะ fight มานึกออกไหมครับ แล้วมันมีเหตุผลอะไรให้แท้งต้องยืน point เฉยๆต่อไป อันนี้คือคำถามของผม ผมเห็น sup บ่นอย่างนี้ผมก็งงว่า เอ๊ะคนที่มันยังไม่เข้าใจ concept เนี้ยมันขึ้นมา rank GM ได้ยังไง คือหน้าที่ของคนในทีมคุณยังไม่รู้เลยว่า คุณควรจะเล่นยังไง หรือว่าเพื่อนควรจะเล่นประมาณไหนแบบเนี้ยแท้งมันควรจะต้องเดินคุม choke ด้านหน้า ไม่ให้ศัตรูเข้ามาแตะ point ได้ง่ายถูกไหมครับ ให้เขาแตะ point ยาก อย่างน้อยก็คือต้องให้เขาเนี่ยเสียทรัพยากรอะไรบางอย่างก่อนจะมาแตะ point ได้ หรือว่าในอีกแง่หนึ่งเราจะได้ spam damage ใส่ศัตรูก่อนเขาจะมาแตะ point ด้วยใช่ไหมครับ หรือถ้ามีใครของทีมเขาแหลมออกมาเนี่ยไม่ยอม regroup ดีๆกับเพื่อน เราอาจจะตัดเขาได้อีกคน แล้วก็ถ่วงเวลาเพิ่มไปอีกก็ได้ ทีมเรามันก็จะยิ่งได้เปรียบยิ่งมีโอกาสชนะสูงขึ้น แต่จุดสำคัญก็คือเราต้องไม่ดันแหลมเกินไปเนาะซึ่งอย่างที่บอกว่าผมเดินไปพอศัตรูมาปุ๊บผมก็ค่อยๆถอยมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราจะไปยืนแช่ตรงนั้นตลอดมันก็คงไม่ work เนาะเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เอาจริง basic มากๆที่ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทุกคนในทีมจะยืน point กันหมด แล้วยืนรอศัตรูให้เขาเดินเข้ามาแตะ point ได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียทรัพยากรอะไรเลย ถ้าทำแบบนั้นมันจะเหมือนฝั่งเราอ่ะอ่อนให้ฝั่งตรงข้ามซะด้วยซ้ำไป จากที่เดิมอ่ะฝั่งเรามันได้เปรียบอยู่ถูกไหมครับ กลายเป็นว่าเราเสียความได้เปรียบนั้นไปฟรีๆเลย โดยเขาไม่ต้องทำอะไรเลย เขาแค่กดเดินมาก็จบแล้ว